สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ จะมาทดลองทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะมีส่วนผสมนะครับ ก็จะเป็นน้ำปลา น้ำปลานี่เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีผงชูรสนะครับ ผงชูรสแล้วก็จะมี นมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีไข่ไก่1ฟองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนผสมเราก็จะใช้ผงชูรสนะครับเพื่อนๆ1ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ1ช้อนโต๊ะ ลงไป นะครับ แล้วก็ใช้น้ำปลา1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ไข่ไก่1ฟองนะครับ ตีลงไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นนมเปรี้ยว นะครับ นมเปรี้ยวนี่ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมจะใส่ลงไป1ขวดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ คนให้เข้ากันครับเพื่อนๆ ตีไข่และนมเปรี้ยวให้เข้ากันนะครับ ตีให้ละเอียดครับ ภาชนะนะครับที่เราจะบรรจุ นะครับ น้ำสำหรับ ทำ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นขวด เปล่า ขวดน้ำอัดลมนะครับ ใสๆแล้วก็ แกะพลาสติกออกนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ แล้วก็เอาไว้กรอกน้ำ นะครับ ส่วนน้ำนี่ผมก็จะใช้เป็นน้ำฝนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มากรอกน้ำกันครับ หลังจากที่เรากรอกน้ำได้แล้วนะครับ เราก็จะมา เท นี่ครับ เทตรง ตัวไข่ที่เรา คนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ส่วนผสมของเรานะครับ ตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ตรงนี้ที่เราจะหมักให้มันเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ผมจะใส่ลงไป2ช้อนนะครับ อันนี้ผมตี เปลือกไข่นะขยำเปลือกไข่หรือว่าตำเปลือกไข่ที่แกะมันจะใส่ลงไปด้วยนะครับเพื่อน ใส่ลงไปเลยครับ2ช้อน หรือถ้าใครทำเองเนี่ยใส่ช้อนเดียวไม่เป็นไรนะครับเพื่อนแต่นี่ผมจะใส่ไป2ช้อน ครับเพื่อน นะครับตั้งเลยครับ ก็จะหมดพอดีนะครับเพื่อน นะครับ หลังจากที่เราใส่ตัว ส่วนผสมของเราลงไปแล้วนะครับ เราก็จะปิดขวดให้สนิทนะครับเพื่อนแล้วก็เราก็จะเอาไปตากแดดไว้นะครับ เพราะว่าของเขาเนี่ยของเรามันจะเป็นตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราก็มาปิดฝากันครับ ปิดฝาเสร็จนะครับ พอเราปิดฝาเสร็จเราก็ ทำการเขย่านะครับ เขย่า ให้มันเข้ากันกับน้ำได้ดีนะครับ ตรงนี้ นะครับเพื่อน ก็เขย่าเขย่านะครับ ให้มันผสมกับ น้ำให้เข้ากัน เราบรรจุใส่ขวดเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะเอามาตากแดดไว้ในสวนนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะตากไว้กลางแดดอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ อย่างน้อยก็ประมาณ 7 วันนะครับ ถ้าอย่างนานก็ประมาณ 15 วันนะครับ เขาถึงจะมีการเปลี่ยนสี นะครับ